ม พี่ขามจะไปเที่ยวหรือเปล่านะ เอาพี่เชือกให้แม่หน่อยเร็ว เอาพี่เชือกให้แม่หน่อยเร็ว ถ้าจะไปเที่ยวเอาพี่เชือกมาให้แม่เร็ว ไปเปล่า ไปเร็วๆไปเอาพี่เชือกมาให้แม่ เร็วๆแม่รออยู่ ไปไปเปล่า ไปเร็วๆเอาพี่เชือกให้หน่อย เอาพี่เชือกมาเอาใส่มือแม่ ถ้าบีขี้เกียจทำไม ฮะ เอาพี่เชือกมาใส่มือดี เอามา รออยู่เนี่ย ดึงมาดึงพี่เชือกมาเร็วๆ ไม่อยากจะเชื่อ ไม่อยากจะเชื่อนะดูดิเอ๊ะไม่ยอม จะเอามาให้ไหมล่ะ ฮะ ทำไม เมื่อเช้าโดนหลอก ก็เลยไม่เชื่อแล้ว เอ๊ะพยักหน้าด้วย ใช่ป่ะ ไม่ใช่ใครหลอกน้อง ถ้าหนูไม่ยอมกินข้าว เออลืมไปค่ะไม่ยอมกินข้าว อีกค่ะไม่กินข้าวไม่ต้องไปเที่ยว ไม่ต้องไปตัวเองไม่กินข้าว เฝ้าบ้านเลยค่ะพ่อบ้าน ไม่ต้องเลยเฝ้าบ้าน เพราะว่าเมื่อเช้ากินข้าวไหมไม่กิน เรายังกินไหมยังไม่กินเพราะยังไม่ถึงเวลากินข้าว อยู่บ้านนะ ไม่ต้องไปเที่ยวนะ ไม่ให้ไป แล้วบ่นทำไมเพราะตัวเองไม่กินข้าวเองก็ไม่ต้องไป นะครับเฝ้าบ้าน ทำมันเป็นกัดเชือกไม่ต้องไปเลย ไม่ให้ไปนะน่ะ กัดเชือกทำไมไม่ให้ไป ไม่ให้ไป เอ๊ะทำร้ายเขาอีก เอ๊ะงี้ ไม่ได้ให้ไปนะ ไปไหน สรุปจะไปเปล่า จะไปหรือไม่ไป พี่เชือกยังไม่ได้จากมือเลยเนี่ย อะ แม่ยังไม่ได้พี่เชือกเหรอ ไม่ต้องไปแล้วขำเฝ้าบ้าน ก็ตัวเองไม่กินข้าวจะไปได้ไง จะไปเที่ยวตลาดไม่ต้องไป ให้ขำเฝ้าบ้าน ทำไม เมื่อตัวเอง ตัวเองไม่กินข้าวให้เฝ้าบ้านนั่นแหละ โอเคไหม พี่ขาม ไม่ให้เฝ้าบ้านนะ เฝ้าบ้านที่ไปว่าไม่ได้ไม่ได้ไปอ่ะ อยู่บ้าน โอเคไหม ไหนพี่เชือก ทำมาเป็นอ้อน อ้อน ไหนพี่เชือกยังไม่ให้เลย เอาพี่เชือกมาใส่มือก่อน เอาพี่เชือกมาใส่มือ จะไปหรือเปล่าสรุป ไม่ไปแล้วใช่ป่ะ จะไปหรือไม่ไป ถ้าไปให้เอาพี่เชือกมาใส่มือแม่ เนี่ยเนี่ยรออยู่ไปเอาพี่เชือกมาใส่มือ เร็วๆเอาพี่เชือกมาสิ เอาพี่เชือกมาใส่มือ เร็วๆไปเอาพี่เชือกมาให้แม่ เอาพี่เชือกมาก่อนเร็วๆอย่าพูดยาก หรือว่ารู้ตัวไม่ได้ไปเที่ยวแน่ๆ เอามาสิ ถ้าไม่ยอมให้ด้วย ทำไมอ่ะ จะไปหรือเปล่าจะไปเที่ยว จะพาไปเที่ยวเร็วๆเอาเชือกมา จะไปซื้อของ ก็จะไปไหมล่ะ เออไม่ไป แม่บอกให้เอาพี่เชือกมาให้แม่มาใส่มือเนี่ย ก็เอามาสิ เอาพี่เชือกมาให้แม่ เอามาใส่มือเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เชือกมาใส่มือรออยู่ แล้วแม่รออยู่แล้วพี่ขามเถียงทำไม ฮะ เอาพี่เชือกมาใส่มือเร็วๆ ก็ดึงมา แน่แน่แน่ดึงพี่เชือกมา ไปดึงพี่เชือกมา ดึงมา แน่เอามาใส่มือ เร็วๆ พี่ขาม มันไม่ไปใช่ไหมขามมันไม่ไป เดี๋ยวเร็ว ยังไม่ได้เลยเนี่ย ขาม เอาพี่เชือกมา จะไปหรือเปล่า หรือว่าเฝ้าบ้าน สรุปจะได้ไหมพี่เชือกวันนี้เอามาแม่บอกให้เอามา อ้อนรู้แล้วว่าอ้อนไปเอาพี่เชือกมาก่อนใส่มือเอามาใส่มือ ไม่งั้นไม่ต้องไป ไม่งั้นไม่ต้องไปไปเอาพี่เชือกมาใส่มือก่อนเนี่ยรออยู่ ก็ไปเอาจะเถียงทำไมไปเอามา ดึงมา ดึงพี่เชือกมา ไปดึงพี่เชือกมาเร็วๆ ขามันลีลานะ ก็บอกให้เอาพี่เชือกมาใส่มือเชือกมันอยู่นู่น เร็วๆ เอาพี่เชือกมาใส่มือ เร็วๆไม่ทำตามด้วยแล้วบ่นทำไม เลยคิดว่าตัวเองไม่ได้ไปแน่ๆถ้าไม่เอามาใส่มือก็ไม่ต้องไป เร็วๆเอามาใส่มือ จะได้ไหมเนี่ยเถียงกันตลอดเอาเร็วๆเร็วๆเอาเชือกมา เอาใส่มือให้แม่ไง ทำไมบ่นทำไม รู้แล้วเอามาใส่สิจะไปหรือเปล่าจะให้โอกาสไปเที่ยว